สบายดีปะลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าปะลุง <laughs> ทีมงานเฮา เกิบไผซะนี่นะ ดำนามื้อนี้ปะลุงเอ้ย มาดำนารับจ้าง โอ้ ได้หลายไฮ่เติบแล้วปะลุง โอ้ โอ้ ทางพู้นกะแม่น มีแต่ไฮ่ยาวๆ เลียนโตนี้ นี่ หากะแล้วทางนั้นปะลุงเอ้ย โอ้ โตดำใหม่นี่แม่นเบิดปะลุงเอ้ย มื้อนี้เฮากะมากับน้องๆ กับบ่าวดอนกับสาวอ้อย หาเงินซื้ออันเครื่องเข้าโรงเฮียนว่าซั่น ชวนซุเพิ่นมาดำนาแม่ต้าปะลุงเอ้ย เพิ่นจ้างมื้อหนึ่ง 80,000 กีบ กะสิตกอยู่ประมาณ 170 บาทนั่นแหละปะลุง หลายคนเติบ 10 กว่าคนพู้นจ้ะ บ่าวดอน พ่อเจ้ย สาวคำมี แม่เอื้อยบัวไล น้องอ้อย น้องกีด แม่น้องนุ่น
สบายดีพี่น้อง
ยังอีกสองไฮ่ใหญ่ <laughs> ใส่แอวรุ่นใหม่บ่นะ แม่น มื้อนี้ไคแต่มันบ่แดด ใส่แอวรุ่นใหม่ เอายางมัดเอาว่าซั่น แดดกะบ่โดน คราวเดียวกะอันนั้นบดแล้ว ไคแต่มื้อนี้มันบ่แดด มันครึ้มปะลุงเอ้ย 10 คน ประมาณ 10 คนนี่แหละ 2 4 6 8 9 10 พอดี 10 คนงานพอดี 10 คน น้องนิดกับน้องคิดน่ะไปอยู่เอากล้า แม่ต้ากะเมือแล้ว เมือหา เมือเฮ็ดกินถ่าเพิ่นว่า
เฮากะเยอะว่าบ่อยาก
<laughs> ไคดอกแดดบ่แฮง ที่แรกว่าสิได้หลายคนก็ ไปเดินกับอันอีแม่ผัดเมื่อจังหันบอกมาผัดสวยก็เลยบ่มา แต่ตอนแรกหมดแล้วสิเพิ่นสิมา
เขามาช่วยบ่หันมาครับ
<laughs> พอแม่นเราจ้างนี่สามเทื่อนี่แล้วได้นี่เฮาว่า เทื่อละ10 10ปลาย สามเทื่อนี่แหละพอดีแล้ว มันเด็กเบิ่งก็คือมันน้อยอยู่เพราะว่ามันปุ มันบ่ยาวเด้ <laughs> วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นดำนาไว
เขาก็บ่กินเขายังมาดำ
ก็แต่เมื่อวานนี่เจ็บท้อง
เขาส่งก็บ่เอาคือว่าแล้ว
ไอ้เจนมานำละยันอ้ายก็เจ้าว่าเด็กน้อยว่ะ
อืม
เจนคอยว่าใช่เจนมานำละคอยว่า พ่อคนว่าเอาไปอ้ายก็เจ้าว่ายันก็เจ้าว่าเด็กน้อย
อืมบ่ให้มันมาเขาก็ลอง
<laughs>
เด็กน้อยว่าคอยทำเจน
จนซ้ำเฮาเลยเนาะ ยังว่าเด็กน้อยอยู่ รุ่นเดียวกันแล้วกับอ้อยนะ กับกิดนี่
ทำงานเป็นก็เอาเหรอ
มันเด็กมาได้มันน่ะ
อืม
ไม่ใช่ไปบัตรเติมเงินมา
<laughs>
ว่าบัตรเติมเงินแล้วก็
อืม
หาเงินซื้อบัตรบ่
มาหาเงินซื้อบัตรเอาหมอเอา
<laughs>
จะถาม
ตอนเช้าก็ได้ไล่ให้เติบพุ่นน่ะบ่ลงตั้งแต่เทิงพุ่นแหละลงมา ลองคิดเลาะหาเกิบ สองไอ้น้องทั้งไทยทั้งหวานปุ๋ยน้ำ <laughs> ไทยน้ำหวานปุ๋ยน้ำ เถอะ ตอนนี้ก็11:30แล้วตอนนี้ก็ หลายคนดำกับม่วนพุ่นลงเอ้ย เมื่อยน้ำม่วนน้ำ ใครแต่มื้อนี้มันแดดมันบ่อยากมีแดดมันอันบดแล้ว
มือแกบอกแกเป็นไหน
แม่น
เอามาเพิ่มก้าไง
กะมาซะ แม่น้องนนท์ก็มา เศร้าเลยสะป้าเจ็บท้องน่ะ
อืมเจ็บท้องก็ยัง หิมอยู่หักมา
บ่ได้ไปหาหมอบ่ซะ
ก็คือยามากิน
เจ็บท้องอีหยัง
อืม เจ็บท้องตาย
อืม จมบ่ได้ลงโลกะบ่
คือบ่รู้
ว่านจักเขาเอื้อตองได้จักหมัดเนาะ
ก็หาซื้อ
ฟ้า ลงคาเดียว ได้150 บาท
มาเพราะเงินที่รักที่นี่อย่างเลย
อืม
ที่ก็บ่หา
กี่ซี่ไปหาขี่เด็กไปหากี่ซี่อยู่ <laughs> ลุดหามเอา ปากกน้ำหลอกกะ เออ อืม ใกล้สิได้ขึ้นไปในกระเดดออกบ่ อืม กะมได้ค่ะว่าแถวนี้มันเป็นดินมันดินทรายนี่นะ อืม ทั้งเทิงเขาดำมายังว่ามันเป็นดินดา อืม แต่ละคนสาวใส่ไวๆ มีเจ้าเดียวเลยสิจ้างบ่เลยเบิดนี่ก็คือสิเบิดแหละ
ได้ไข่แล้วอ่ะ บ่ขัด14ไข่
มันสิบ่แข็งบ่ซะให้เนี่ย
โอ้ยบ่แล้วโอ้โหนะคืนก็คืนแล้ว
เออ
ห้องก็หิวแล้วว่า
ลองก็อยู่
กิน
กินข้าวกับแจ่วมื้อเช้านี้นะ
กินข้าวกับแจ่ว
กินข้าวกับแจ่วกินหมดแล้วซ้ำกินสี่หาคำแล้วก็มา
เฮายังปั่นกินหน่อยเดียวนะ
บ่ได้หาอีหยัง
อืม
ว่าสิไปหาเห็ดผู้คน
กินข้าวกับแจ่วก็มี
ได้ปลา
ตก
พี่น้องเอ้ย
เมียอะไรค่ะ
ข้าวเนาะ
ก็สิไปหาเห็ดไปฝนตก แล้วหั้นนี่ก็สิพากันขึ้นบ่ลงเลยเพราะว่ามันฮอดเวลาขึ้นแล้วมัน11โมงปลายแล้วสิเข้า เพื่อแล้วนี่ก็ว่าอยากฮอดเที่ยงพู้นแหล้วบ่ลง11โมงกว่า กว่าหน่อยหนึ่ง
เกือบมันสลบ
พูดเอาลงทางผู้ร้อยทางสนผู้
มานะ มาใส่มา
แล้วไฮ่นี้ก็สิพากันขึ้นเลยแหละปะลุงเอ้ย เฮาก็ยืนแต่โดนแหละ จนเขาเจ้าดำนาได้ครึ่งไฮ่แล้ว โอ้ พากันมาหยุ่มใส่เสร็จสำเร็จแล้วปะลุงไฮ่นี่ ยังเหลืออีกไฮ่หนึ่ง ลงมาเพิ่นละสิได้ดำต่อ <laughs> ถ่าอีหยัง
แล้ว
ได้ขึ้นแล้ว
หม้อกระซ่าซ่ามันเป็นหลังตั้งโมง
ตั้งมุงแบบอันหิวข้าวเนาะ ให้อีกไฮ่หนึ่งใหญ่ ไฮ่ใหญ่หนึ่ง มันฮอดโมงขึ้นแล้วลง มันเที่ยงแล้วก็เลยพากันขึ้น ดำบ่แล้วซ้ำ ตกขาดยังอีกไฮ่หนึ่ง เอามีดกะไถ มือเพิ่นไคแหน่ เพิ่นก็มาไถซอยอ้าย ผู้หนึ่งไถ ผู้หนึ่งคาด พากันขึ้นแล้วปะลุงเอ้ย ไถไว้ มื้อแลงมาก็คาดเอา คาดเอา มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องอรแหน่เด้อปะลุง พ้อกันคลิปหน้าปะลุง สบายดี